สวัสดีนะครับ วันนี้พี่น้องนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Demon Hunter นะครับ ตอนนี้ก็เล่นมาเรื่อยๆ ลองตัวนั้นตัวนี้ มาลงตัวที่ Demon Hunter นะครับ Demon Hunter สายฟาร์มนะครับ PVE เรามาดูบิวอัปเดตล่าสุดนะครับ ที่ผมดูแล้วว่ามันฟาร์มสนุกเคลียร์มอนไว ฟาร์มสนุกและเคลียร์มอนไวเรามาดูกันก่อนนะครับ ดูว่าเราเคลียร์มอนและฟาร์มเป็นยังไงบ้าง มาดูแบบแบบ Realm of Dimension กันเนี่ย ดูนะครับ นี้ก็
Death comes.
ใช้ skill ตามภาพนะครับแหม
Remember?
ครับ ไปกันนะครับ ดูบรรยากาศการฟาร์มครับ
Still waiting.
Demon Hunter สายเดินดักยิงแหลกนะครับ
Remember.
ฟาร์มฟาร์มสนุกมากครับ เรียกว่าเอาเดินยิงอย่างเดียวเลยครับ Demon Hunter เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ
I'm not ready.
นึกถึงเกมคอนทราในอดีตเลยนะ เออ เดิน นี้บิวก็ล่าสุดแล้วครับ อัปเดตก็ ตอนนี้เซตที่ได้มาก็
Remember?
ลงตัวกันอยู่ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็ใช้กันประมาณนี้
That's still recharging.
แต่ของผมก็ดัดแปลงไม่ค่อยเหมือนคนอื่นนิดหน่อย จากที่ดูดูคนอื่นเล่นมา เราก็ทดสอบเพราะว่าผมฟาร์มค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้เลเวลก็เก้าร้อยหกสิบห้าละ
That's still recharging.
ใกล้ใกล้ถึงพันแล้วนะครับ อีกไม่นานคาดว่าเดือนหน้าก็น่าจะมีแตะกันบ้างนะ ปลายเดือน นี่ครับ ดูการฟาร์มก็เพลินๆนะครับ
I need more time.
เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูว่าจัดบิวยังไงบ้างนะ Demon Hunter
Remember?
นี่ครับ ความสนุกแล้วก็การเคลียร์มอนมันรวดเร็ว
That's still recharging.
เดินเร็วด้วย นะครับ พอตายปุ๊บเราก็เคลื่อนที่เลยครับ ไม่ต้องไปกดแช่
That's still recharging.
ตอนนี้ก็การฟาร์มขยะเป็นของสำคัญมากครับ พวกขยะที่ drop นี่ต้องเก็บให้หมดนะครับ เพราะว่าเราเอาไปตีบวกชุดกัน ตอนนี้ชุดผมก็ต้องตีบวกอีกเยอะเลย ต้องใช้ขยะเยอะก็ช่วงนี้ก็ทำงานไปบ้างเล่นๆหยุดๆนะครับ เพราะว่าบางทีก็ต้องทำงานด้วยบางทีก็ผมก็ค้างหน้าจอไว้ ก็ต้องขออภัยเพื่อนฝูงที่มาเรียกมาทักทายบางทีก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะว่าผมทำงานด้วยบางทีลูกค้ามาก็แวะไปทำงานบางทีก็ว่างก็กลับมานั่งฟาร์มต่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เล่นๆหยุดๆ แต่ก็เล่นทีๆ <laughs> เลยไม่ค่อยสะดวกเล่นตลอดเวลาบางที
I need more time.
อ่า มาดูกัน ครับ ก็ฟาร์มสนุกจริงๆนะบางทีเพลินเลยนะ
Darkness awaits you. I need more time.
เดี๋ยวไปดูบิวกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบิวละ อ่า ก็บรรยากาศฟาร์มก็ประมาณนี้
That's still recharging.
เรียกว่า demo ให้ดูละ อ่า
I need more time.
ไอ้ว่ายิง ยิงเป็นละลายนะครับ เออ มอนแบบ ยิงมันมากอะ ดี เอช เล่น
That's still
เรียกว่า พี วี พี อาจจะลำบากหน่อยแต่ว่า พี วี อี นี่เรียกว่าผมว่าสนุกสุดละ สำหรับผมนะตอนนี้ เพราะว่าก็ มันไม่ค่อยเบื่อนะ เราได้ชูตติ้งมันเลยไม่ค่อยเบื่อก็แล้วเราแต่ง
Give me a moment.
ปืนเราแรงๆหน่อย ธนูเราแรงๆหน่อยก็ ยิงเรียกว่าเพลินเลย ว่ายิงไปไม่ติดขัด เอ๊ะ ทำมาหากินได้ยาวๆครับ เรียกว่ากอบลินนี่ไม่มีทางหนี หนีเราทัน
Give me a moment.
<laughs> นี่ครับ เก็บให้หมดนะครับ ขยะ เพราะว่าเราต้องเอาไปตีบวก เดี๋ยว เดี๋ยวพาขึ้นไปเมืองละ
That's still recharging.
จัดการก้อนนี้กัน โน่นฟาร์มเพลินนะครับ เพราะว่ามันเคลียร์มอนเร็วจนผมแบบ เออ บางทีไม่ได้ขึ้นเมืองเลยแบบฟาร์มยาวๆเลย แบบเนี่ยเต็มอีกแล้ว ของแป๊บเดียวเนี้ยฟาร์มละ ของเต็มเต็ม
Your fear betrays you.
คลังอีกอะต้องไปส่งเมืองตลอดนะกระเป๋าเต็มไวมาก ก็ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปดูอธิบายบิวกันเนาะนี่
There is promise in
เดี๋ยวว่าอย่าลืมว่าเอาของมาย่อย เราเอาของมาย่อยเราไปรอบหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อย ร้อยสิบหรืออันนี้ก็ได้ประมาณห้าอันแปดอันสองอันห้าสามอันอะไรเนี้ยได้ประมาณนี้ครับ ไปรอบหนึ่งกระเป๋าเต็มๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้อัปเกรดกระเป๋า เราก็จะได้สิบรอบก็ได้เป็นพันละอันนี้ เพื่อมาอัปเกรดตัวนี้นะครับ ก็อัปเกรดถ้าถ้าถ้าถึง เลเวลต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ attribute เพิ่มนะครับ เนี่ยถ้าถึงยี่สิบหกมันก็จะได้ add ขึ้นมาหนึ่งทีนี้ผมก็เร่งตัวนี้ให้ไปถึงยี่สิบหกตัวนี้ผมไอตัวนี้มันก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าได้อีกอันหนึ่งมันจะเพิ่มเพิ่ม attribute เรา ซึ่งเราก็สามารถ สุ่มความสามารถตรงนี้เพิ่มได้อีก ตัวละครเรานะครับ ตัวนี้เขาบางคนเขาอัพไปถึงสามสิบกันแล้วนะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น หน้าที่หลักงานหลักงานใหญ่เลยนะครับ ต้องอัพ เพราะว่า คนอื่นที่ไปถึงสามสิบแล้วเขาก็เหมือนได้เพิ่ม option อย่างชิ้นละชิ้นละอย่างก็ค่อนข้างเยอะทำให้แรงขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ก็ ตอนนี้ฟาร์มขยะก็ต้องใช้ใช้เยอะมากนี่ต่อเนี่ยขาดอีกเยอะเลยเนี่ย นี่ผมก็ฟาร์ม วันหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เดือนหนึ่งก็ได้จากอัพไปได้เยอะ เรามาดู บิวกันนะ
You carry the Silver City with you now.
ดูบิวกันก็เอามา บิวตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็นี่ครับ หน้าตา หน้าตาเซตต่างๆ ก็จะใช้ ตัวนี้หมวก หมวก knockback นะครับ ก็เพิ่มความเร็วในการยิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเรากดนะครับ ก็เพิ่มความเร็ว knockback หมวกเสื้อ เสื้อตัวนี้ก็จะทำให้เกิด เราใช้ knockback นี่มันจะยิงออกไปเป็นเวฟนะครับ ก็ที่เห็นขาวๆเป็นฟับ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  เอ่อเป็นแสงขาวๆยิงออกไปเป็นลูกศรนะครับ ตัวนี้ก็เสื้ออยู่ที่เสื้อนะครับ ตัวไหลนี่ ไหลนี่ไม่โอ้โอ้ยไหลลืมเปลี่ยนนี่ อันนี้ โทษที เดี๋ยวนะ
Ah, I thought
ไหลชุดนี้ผมเป็นชุดฟาร์มอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวดูพารากอนก่อนนะ อ่ะนี่ ไหลจริงๆไหลต้องเปลี่ยนนะไหลต้อง
Ah.
ไหลผม ไม่ได้ save แน่เลย ไหลต้องใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้นะ multi-shot ผมใช้ตัวนี้อยู่ ไหลใช้ multi-shot นะครับ cooldown มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ อ่า Cooldown จะลดลงด้วยใช้ไหล่ตัวนี้เราก็กดได้รัวๆนะครับ ตัวนี้เราจะไม่กระโดด เราไม่ใช้ skill กระโดดครับตอนฟาร์มแล้วก็ใช้เดินเอาไปเรื่อยๆ เดินยิงไป ส่วนกางเกงก็ผมใช้ตัวนี้เพราะว่าไม่ได้กระโดดก็ใช้ตัวนี้เพิ่มจะเพิ่ม damage ทั้งหมด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระหว่างที่เรา vengeance ก็โอเคนะ ถือว่าดีสุดนะสถานการณ์นี้ ส่วนนี้ก็เป็น ปืน ปืน multi-shot ธนู multi-shot เป็นไฟ เป็นไฟเผาเผาเผาพวก monster เพิ่ม damage ด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัว อาวุธหลักอีกตัวก็ใช้ Impala เป็น Impala support skill Impala นะครับ ก็จะเพิ่ม ให้ทำให้ primary attack เราเนี่ย เป็นยิงออกไปเป็นใบมีดนะครับ ก็ไปเพิ่ม damage ด้วย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวนี้ก็ support Impala นะครับ ก็ Impala ที่ยิงออกไปเนี่ยมันจะ แต่ตัวนี้มันจะผ่านทะลุเลยนะ ทะลุไปด้านหลังเลยนะ ทะลุ สมมติมอนมันอยู่เป็นกลุ่มมันจะยิงทะลุเลยนะ มันก็เราก็เลย support ตัว Impala นี้ให้แรงขึ้น ให้มันทำ damage อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ทำ damage เพิ่มได้ได้ได้เลยนะตัวนี้ ถือว่าทำให้ Impala เราโหดขึ้น เพราะว่า Impala เราเรียกว่า cooldown บ่อย ยิงรัว ผมเลยใช้ตัวนี้แล้วก็ทดสอบปรากฏว่า เคลียร์มอนได้เร็วมากครับ ตอนแรกอ่าตัวนี้ผมไปใช้ ใช้ตัวนี้ ผมใช้ตัวนี้ Crossbow Shot ผมใช้ Crossbow Shot ก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ เกือบจะไม่ต่างกันมาก แต่ว่า เหมือน เหมือนกับว่ามาใช้ตัวนี้แล้วมันม่อนมัน ฟาร์มบ่อยๆ มันจับความรู้สึกได้มันมันมันละลายไวอ่ะ เหมือนม่อนมัน มันไปไวมากอ่ะมันมันเหมือนมัน มัน combo กันกับพวก อ่าตัว ตัวนี้ ตัว knockback มันแบบ เคลียร์ไวมาก แล้วก็ crossbow shot crossbow shot นี่ผมใช้ตัวนี้ตัว ตัวที่มันสามารถยิงออกไปแล้วผ่าน ผ่านทะลุไปม่อนด้านหลังได้ด้วย มันไปด้านหลังได้ด้วย เหมือนม่อนมันยืนอยู่แล้วสามสี่ตัวมันทะลุออกไปหาด้านหลังด้วย แล้วก็เพิ่ม damage ด้วย ที่รู้สึกว่ามันเคลียร์ม่อนกลุ่มเร็วนะ มันทำให้ม่อนที่มันเป็นกระจุกเวลาเราไปฟาร์มมันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับมันมีสี่ห้าตัวยืนบังกัน แล้วก็เคลียร์ไปด้านหลังได้เร็ว Impala ก็ยิงไปทะลุหลัง ตัวนี้ก็ยิงไปทะลุด้านหลัง มันทำให้แบบ อ่าผมฟาร์มทุกวันทำให้รู้สึกมันโอโอเคเลย มันเคลียร์เร็ว บางคนเขาก็ส่วนใหญ่เขา เขาอ่ะตัวนี้เขาก็จะไปใช้เป็นตัวนี้กันนะครับ ก็ผมไปลองแล้วผมก็ รู้สึกว่ามัน ไม่ได้จับความรู้สึกแล้วมันไม่ไม่ได้ไวไม่ได้ ไม่ได้ มันก็เฉือนๆกันนิดๆอ่ะแต่ว่ามันเราไม่เรารู้สึกไม่ชอบอ่ะเรารู้สึกไม่ชอบเล่นแล้วไม่มันเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนอันนี้เอาไปไว้ ลง พี วี พี หรืออะไรก็ได้ครับกดใช้ knockback แล้วมันได้ สี่จุดแปด วิเองไง พออิน damage มันเพิ่ม สี่จุดแปด วิอ่ะพอนั่นก็ต้องรอกดใหม่อืม แต่อันนี้ ก็ต้องลองดูนะครับลองสลับดูแล้ว test ดูแล้วส่วนตัวว่าใครชอบอะไรคู่นี้ผมชอบคู่นี้มาก ก็ความต่างของผมตอนนี้ก็คือคู่นี้ตอนนี้อืม นี้ก็ฟาร์มดูแล้วกันดูว่าเราฟาร์มจนเนี้ยเพิ่งเปิด นั่นมาเนี่ยเปิด season เนี่ยก็ ก็เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ละ อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มจนแบบ สุดๆขึ้นไปแล้ว อี เอ็กซ์ พี แทบไม่มี reward แล้ว เก้าร้อยหกสิบห้า แล้วครับตอนนี้ก็ พารากอน ก็ เนี่ย นี่เวลามันอัปเกรดมันจะขึ้นสีแดง ฟาร์มจนของมันแบบสามแถวมาทั้งหมดแล้วนะ เป็นอันนี้ก็มีสามแถวนะแต่ไม่ได้เอามาใส่พอดีจะเอาตัวนี้ มีสามแถวเก็บไว้อยู่ ตัวนี้เคยได้แต่ย่อยไปเหมือนตัวนี้แบบว่ามันดีอะไรเงี้ย มีสามแถวเกือบจะหมดละ เพราะว่าเนี่ยไหลมีสามแถวอยู่เนี่ยเสื้อสามแถวก็ เสื้อตัวนี้ก็ดี นี่ธนูสามแถวยังมียังมีอีกอ่ะเออฟาร์มไว้ ไหลย่อยทิ้งไปแล้วมั้ง นี่ ไหลสามแถวเออ ไหลสามแถวไม่ได้มาใส่ ไม่ว่าของเยอะ ก็ลองดูกันนะครับบิว
Ah, hope.
บิว
I thought.
ตามที่เห็นนะ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับส่วน gem ก็ gem ก็ ผมก็เป็น gem จริงๆมันเป็น gem wizard gem ตัวอื่นเนี่ยก็ใช้โอเคเลยนะมันก็ลงตัวนะกับ ดี เอช gem ตัวนี้ทำให้เดินเร็วขึ้น gem gem ตัวนี้ จะเพิ่ม movement speed หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เอามาเลือกใช้ว่าทำ damage อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวลา monster มันสูญเสีย สถานะเจอ continue damage เรานี่แบบ ช่วยได้นะ เราก็ นี่ครับก็เป็น gem support อ่า ลองดูกันนะครับเพราะว่ามัน ฟาร์มไวจริงๆอ่าให้ดูฟาร์มอีกที่ฟาร์มฟาร์มอีกอีกอีกทีนะครับ ให้ดูการฟาร์มอีกทีอ่า สงสัยอะไรก็ถามกันมาได้ครับตรงนี้ก็
Your time has come.
นานๆทำคอนเทนต์เนี่ยฟาร์มกันแบบ
Give me a moment.
วันนี้ผมก็ ทักทายเพื่อนฝูงด้วยนะครับ เพราะว่าผมเล่นๆก็เล่นๆพักๆบางทีลูกค้ามา ก็เล่นๆหยุดๆบางที ฟาร์ม เงียบๆคนเดียว <laughs> เพราะว่า
That's still recharging.
บางทีไม่สะดวก
I need more time.
แต่ว่าฟาร์มบ่อย ช่วงไหนไม่มีงานก็ฟาร์มกัน เนี่ยยิง ยิงไปข้างหน้านี่คือ ม่อนเคลียร์ไปเลยนะ
I need more time.
ม่อน
That's still recharging.
เดินเร็วด้วย
I need more time. Do you hunger for death? Do you know?
เดินเร็วได้ตัว ตัวพารากอนก็มีส่วนในการเดินนะ
That's
ตอนเลือกพารากอน เดี๋ยวดูดูพารากอนที่ผมใช้อีกที ใช้เมสเซจนะ
Do you know?
จะช่วยให้เดินเร็วครับ
I am not ready yet. That's still recharging.
ฟาร์มเพลินทีก็นั่งฟาร์มทั้งวันไม่ค่อยได้ไป พี วี พี ไปทำอะไรกับเขาหรอก
I need more time.
เออแบบ ฟาร์มก็เพลินแล้วเกมนี้ตอนนี้มีอะไรให้ทำเยอะเลยครับ ก็ กลับมาเล่นก็
Wait.
ใช้ค่าเวลาในการทำงานดีนะ เพราะผม รอ ลูกค้าบ้าง
Do you hunger for death?
อะไรบ้างทำงานส่วนตัวบ้างบางทีก็ ช่วง
I am not ready yet.
ยังไม่มีงานก็มานั่งยิงเพลิน
I need more time.
ตัวละครเหมือนมีอะไรให้แต่งเยอะก็เพลินเลยตอนนี้
That's still recharging. I am not ready yet. Uh-uh. Still waiting.
ยิงสนุกดีนะ
That's still recharging.
เสียงยิงอย่างมันนะ
Uh-uh. Still waiting. I need more time. No mercy for the wicked.
เรียบร้อย นี่ว่า เน้นขยับตัวไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย
I am not ready yet.
นี่ครับตัวพารากอนก็ตัวพารากอนที่ ใช้ก็
Your fear betrays you.
ตัวพารากอนที่ใช้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ มันจะ เพิ่มความเร็วเรานะครับ เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ movement นะครับ นับถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ค่อนข้างดีนะ อืม นี่ครับก็ Demon Hunter นะครับสำหรับ Build Demon Hunter ก็ ประมาณนี้ครับ จากลากันด้วย Build ที่ ให้ดูนะครับ ก็นี่คลิกให้ดูอีกทีนะครับ การเซตก็ประมาณนี้ครับ ส่วนฝั่งทางนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ Demon Hunter Primary Attack Damage ลืมให้ดูเลยเมื่อกี้ ก็ ใช้ Primary Attack Damage สี่ชิ้นนะครับ เซตนี้ใช้ สี่ ชิ้นเพื่อเพิ่มผมเพิ่ม ตอนแรกไปลองตัวนี้ สี่ ชิ้น มันก็โอเคนะ ก็ ก็โอเคระดับหนึ่ง แต่พอมาลองตัวนี้ก็ติดใจครับ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าการันตี Primary Attack Speed นี่เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ มาแบบชัวร์ๆมาแบบชัวร์ๆแล้วก็เพิ่ม Damage Primary Attack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเหมาะกับ Demon Hunter มาก เพราะใช้ ใช้การยิงจาก Primary Attack เป็นหลักเลยครับ เราใช้ตัวนี้เป็นหลัก เราก็เลย ใช้ตัวนี้ เป็นตัว สนับสนุน ส่วนตัวนี้ก็ ตัวชุดเซตนี้ก็ใช้ สอง ชิ้นเพื่อเพิ่ม benefit อ่า benefit เอ่อ benefit effect นี้ครับ อืม beneficial เนี่ย effect เพื่อเพิ่ม ระยะเวลา effect เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ตัวนี้เป็นเป็นเซตหลัก เพราะว่า skill ที่เราใช้ skill ที่เราใช้มันเป็น เป็น skill damage ธรรมดา มีตัวนี้ที่เป็น continue damage ก็ continue damage นี่ ก็ใครจะใส่ชุด continue damage ก็ได้นะ Impa ผมก็น่าว่าน่าสนใจนะ น่าลองเหมือนกันนะ สัก นั่นแต่ว่าตัวนี้มันลงตัวละ ฟาร์มเร็วแล้วก็เลยไม่ได้อะไร knock back ตัวนี้ก็เป็น damage เป็น buff ด้วย ตัวนี้เวนเจนก็เป็น buff attack ทำให้เราเดินเร็วขึ้นด้วยนะ ตัวนี้ก็ ค่อนข้าง work อะ ตัวนี้เราใช้ crossbow shot เป็น เป็นตัวหลัก มันก็เพิ่ม เห็นไหม สองเปอร์เซ็นต์ damage จาก Ice Charm แล้วก็ Increase จาก Off Hand เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ได้จากเสื้อแล้วก็หมวกอีกสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ ลองดูกันนะครับ ก็จากลากันนะครับ อัปเดต ฝากติดตามด้วยนะครับ พี่น้องจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆก็มาแนะแนะนำกันนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าก็
I have something.
ผ่านได้เลย นะครับ
Stand against hell. That is the gratitude I require.
<laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมช่องพญาพาลุยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า